สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้จะพาทุกท่านเข้าเยี่ยมชมบ้านสวยในโครงการหมู่บ้านลภาวันสิบห้าค่ะ หมู่บ้านนี้ตั้งอยู่ริมถนนวงแหวนราชพฤกษ์ชัยพฤกษ์นะคะ เดินทางสะดวกเข้าออกได้หลายเส้นทางค่ะ ถนนวงแหวนราชพฤกษ์ชัยพฤกษ์ก็เป็นเส้นที่เชื่อมต่อได้หลายเส้นทางนะคะ ในเขตกรุงเทพมหานครค่ะ หมู่บ้านโครงการลภาวันสิบห้าเป็นหมู่บ้านที่ถนน ในหมู่บ้านนี่กว้างขวางนะคะ มีต้นไม้ใหญ่ร่มรื่นค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านเดี่ยว สองชั้นนะคะ ปลูกอยู่บนเนื้อที่ ห้าสิบห้าจุดหก ตารางวาค่ะ เป็นบ้านหลังริมนะคะ ลมพัดเย็นสบายค่ะ เจ้าของบ้านรีโนเวทใหม่ทั้งหลังนะคะ เน้นพื้นที่ประโยชน์ใช้สอยเต็มพื้นที่ค่ะ ด้านล่างก็จะต่อเติมเป็นห้องนอนออกมานะคะ ด้านขวาก็จะต่อเติมเป็นห้องครัวค่ะ อากาศระบายดีแล้วห้องครัวก็จะกว้างนะคะ เหมาะสำหรับปรุงอาหารค่ะ พร้อม built-in เฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ภายในบ้านก็จะมีทั้งมุ้งลวดเหล็กดัดผ้าม่านสวยงามนะคะ เฟอร์นิเจอร์ built-in เป็นโถงใหญ่กว้างขวางสวยงามมากค่ะ นอกจากนี้ชั้นล่างนะคะ นอกจากจะมีห้องนอนหนึ่งห้องแล้วก็ยังมีห้องอเนกประสงค์นะคะ ซึ่งสามารถใช้เป็นห้องทำงานหรือเป็นห้องหนังสือก็ได้นะคะ ชั้นล่างก็จะมีห้องน้ำหนึ่งห้องนะคะ ไว้สำหรับใช้ในชั้นล่างแยกสัดส่วนชัดเจนนะคะ สวยงามมากค่ะ ห้องนอนเจ้าของบ้านก็ต่อเติมไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านล่างค่ะ พร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ built-in ทั้งห้องเลยนะคะ เป็นเซตเข้ากันสวยงามมากค่ะ ด้านบนชั้นสองของบ้านนะคะ ก็ยังมีอีกสามห้องนอน หนึ่งห้องน้ำค่ะ ภายในห้องเจ้าของก็ built-in ไว้สวยงาม เข้าเซตกันสวยหรูอย่างดีนะคะ ทุกห้องมีแอร์นะคะ แล้วก็ผ้าม่านเหล็กดัด เรียบร้อยหมดทุกห้องแล้วค่ะ อันนี้เป็นห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันนะคะ ในชั้นบนค่ะ สวยงามมากค่ะ พร้อมห้องนอนอีกสองห้องนะคะ ทุกห้องตกแต่งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมแอร์ พร้อมผ้าม่านนะคะ เหล็กดัดเรียบร้อยค่ะ ท่านที่สนใจเพียงแต่ว่าเข้ามาพร้อมอยู่ได้เลยนะคะ ห้องครัวค่ะ อันนี้ built-in เฟอร์นิเจอร์ไว้หมดแล้วนะคะ เรียบร้อยสวยงามมากค่ะ โครงการลภาวัน สิบห้า นะคะ เป็นโครงการที่ถนนกว้างขวางมากนะคะ ภายในโครงการแล้วก็ยังมีต้นไม้ใหญ่ร่มรื่น อยู่เย็นสบายค่ะ โครงการนี้นะคะ อยู่ริมถนนวงแหวนราชพฤกษ์เยพฤกษ์นะคะ ก็อยู่ใกล้กับโรบินสันราชพฤกษ์ค่ะ แล้วก็ยังใกล้โฮมโปรราชพฤกษ์นะคะ อยู่อาศัยสะดวกสบายมีสิ่งบริการห้างสรรพสินค้าครบถ้วนค่ะ ในบริเวณที่อยู่อาศัยนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง เก้าสี่สาม สี่สามหนึ่งสาม ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ